สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูอ้อมในรายวิชาภาษาไทยกันนะคะ ในวันนี้คุณครูอ้อมจะพานักเรียนมาทำแบบฝึกทักษะภาษา ให้นักเรียนเปิดมาที่หน้า เจ็ดสิบ นะคะ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ ข้อที่เจ็ด ระบายสี ช้าง ซึ่งพิมพ์คำที่มีตัวสะกดเหมือนคำข้างหน้า ก่อนอื่นเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ คำข้างหน้าก็คือคำว่า พลาย พอลออายอ พลาย นะคะ เอ๊ะ คำว่าพลายเนี่ยมีตัวสะกดคือตัวอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ ก็คือยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ทีนี้นักเรียนก็มาดูค่ะว่าคำที่อยู่ด้านขวามือนะคะ มีทั้งหมดสามคำ ว่าคำไหนมีตัวสะกดเหมือนคำว่าพลาย ก็คือมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ อ่า ทีนี้เขาวงกลมตรงคำว่า น้อย นออยอนอยไม้โท น้อย นะคะ เพราะว่าคำว่าน้อย มียอยักษ์เป็นตัวสะกด เหมือนกับคำว่าพลายนั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูข้อที่หนึ่ง ผออะกอ ผัก เอ ผักมีตัวสะกด คือตัวไหนคะ อ่า ก็คือกอไก่เป็นตัวสะกดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามาอ่านคำที่อยู่ด้านขวามือกันก่อนนะคะ ปออากอ ปาก ผออะดอ ผัด ดออาวอ ดาว เอ คำไหนนะนักเรียนที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด คล้ายกับคำว่าผัก ใช่แล้วค่ะ ก็คือคำว่าปากนั่นเองนะคะ นักเรียนก็ระบายสี จะสีอะไรก็ได้นะคะ ตรงรูปของช้างนะคะ ต่อไปข้อที่สอง นักเรียน ดอเออนอ เดิน คำว่าเดิน มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือนอหนูนะคะ เป็นตัวสะกดนั่นเอง จากนั้นเราก็มาดูคำด้านขวามือค่ะ คอองอคองไม้โท ของ ตออางอตาง ไม้เอก ต่าง งออานอ งาน คำว่าอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ ก็คือคำว่า งานนั่นเองนะคะ นักเรียนก็ระบายสีตรงรูปหน้าช้างได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่สาม หอมอโองอโมงไม้เอก โมง คำว่าโมงมีตัวสะกดคือตัวอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ก็คือ งองูเป็นตัวสะกดนั่นเอง เอ๊ะ คำว่าอะไรนะ เรามาฝึกอ่านคำกันก่อนนะคะ ยออามอ ยาม สอแองอ แสง หอมอเอือนอ เหมือน อ่า คำไหนคะนักเรียน เก่งมากๆเลยค่ะ ก็คือคำว่า แสงนั่นเองนะคะ มีงองูเป็นตัวสะกด ต่อไปข้อที่สี่ งออามอ งาม งามมีตัวสะกดคืออะไรคะ อ่าใช่แล้วค่ะ ก็คือ มอม้าเป็นตัวสะกดนั่นเอง เรามาฝึกอ่านคำกันก่อนนะคะ หอแอมอ แถม ทอเอียงอเทียงไม้เอก เที่ยง ลอเอือยอเลือย ไม้โท เลื้อย คำไหนคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ก็คือคำว่าแถมนั่นเอง มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ นักเรียนก็ระบายสีรูปหน้าช้างได้เลย ต่อไปข้อที่ห้า สออาดอ ศาสตร์ คำว่าศาสตร์ ตัวสะกดคือ ดอเด็กนะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำด้านขวามือกันเลย คอเอียวอ เคียว ดออาบอ ดาบ พออูดอ พูด คำว่าอะไรคะ อ่าใช่แล้วค่ะ ก็คือคำว่าพูดนั่นเองนะคะ นักเรียนก็ระบายสีตรงรูปหน้าช้างได้เลย จากนั้นนะคะให้นักเรียนเปิดแบบฝึกมาที่หน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ข้อที่แปด ขีดเส้นใต้คำ ที่มีตัวสะกด ต่างจากคำอื่น ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ งออานอ งาน บออานอบานไม้โท บ้าน บออาดอ บาท หออานอหานไม้เอก ห่าน ทีนี้คุณครูขีดคำว่า บาทนะคะ เพราะอะไรก็เพราะว่าคำว่าบาทมีตัวสะกดก็คือดอเด็กนะคะ ส่วนคำว่างาน บ้าน แล้วก็ห่าน มีตัวสะกดตัวเดียวกันก็คือ นอหนูนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าบาทจึงแตกต่างจากคำอื่นนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อที่หนึ่งค่ะ นักเรียนอ่านคำตามคุณครูก่อนนะคะ ลอโองอ ลง กอแองอ แกง กอรออุงอกรุง ไม้จัตวากรุง กอรออิงอกลิง ไม้จัตวากลิง กลุงกลิง สออัวยอ สวย นักเรียนสังเกตไหมคะ คำว่าอะไรเอ่ยที่แตกต่างจากคำอื่น ใช่แล้วค่ะ ก็คือคำว่าสวยนั่นเอง นักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นใต้ได้เลยค่ะ เพราะว่าคำว่าสวยมีตัวสะกดก็คือ ยอยักษ์ใช่ไหมคะ นอกนั้นมีตัวสะกดเป็นงองูหมดเลย เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สอง ปอเออดอ เปิด มอโอดอ มด ดออัวยอด้วย ไม้โท ด้วย วออะดอ วัด เอ คำไหนเอ่ยที่แตกต่างจากเพื่อนคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือคำว่าด้วยนั่นเอง เพราะว่าคำว่าด้วยสะกดด้วยยอยักษ์นะคะ นอกนั้นสะกดด้วยดอเด็กหมดเลย ต่อไปข้อที่สาม นออุมอนุมไม้เอก นุ่ม นออิมอนิมไม้เอก นิ่ม ยอแอมอแยมไม้โท แย้ม มออากอ มาก เอ๊ะ คำไหนนะที่แตกต่างจากคำอื่น ใช่แล้วค่ะ ก็คือคำว่า มากนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ ลออูกอ ลูก กรออาบอ กราบ ทอเอียบอ เทียบ ลออูบอ ลูก เอ คำไหนหน้าที่ใช้ตัวสะกดต่างจากคำอื่น ใช่แล้วค่ะนักเรียนก็คือคำว่า ลูกนั่นเองนะคะ นอกนั้นจะใช้บอใบไม้เป็นตัวสะกดทั้งนั้นนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า สออาวอ สาว ลอแอวอแล้วไม้โท แล้ว วออาวอวาวไม้เอกว่าว วออาดอ วาด อ่า ทีนี้ คำไหนเอ่ยที่ใช้ตัวสะกดแตกต่างจากคำอื่นคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือคำว่า วาดนั่นเองนะคะ วาดมีดอ เด็กเป็นตัวสะกดนะคะ นักเรียนก็ขีดเส้นใต้คำว่าวาดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะนักเรียนสำหรับกิจกรรมที่แปดนะคะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกมาที่หน้า เจ็ดสิบสอง นะคะ กิจกรรมที่เก้า แต่งประโยคจากคำต่อไปนี้ และด้านซ้ายมือนักเรียนจะเป็นคำที่กำหนดให้นะคะ เรามาฝึกอ่านคำกันก่อนนะคะนักเรียน หอเอะนอ เห็น สออาดอ สาด ดออือดือไม้โท ดื้อ รออนอรอนไม้โท ร้อน จากนั้นนะคะเรามาฝึกแต่งประโยคคำแรกกันก่อนเลยค่ะนักเรียน ประโยคนะคะจะประกอบไปด้วยประธาน กริยา แล้วก็กรรมนะคะ นักเรียนจำได้อยู่ใช่ไหมเอ่ย ทีนี้คำว่าเห็นก็แปลว่าการมองเห็น การเห็นสิ่งต่างๆนะคะ นักเรียนจะแต่งประโยคว่ายังไงเอ่ย อ่า คุณครูอ้อมนะคะ จะแต่งประโยคเป็นตัวอย่างกันก่อนนะคะ นักเรียนสามารถแต่งประโยคนอกเหนือจากคุณครูได้เลย อ่ะ คุณครูอ้อมจะแต่งว่า ฉันเห็น นกบิน นะคะ ฉันเห็นนกบิน อ่ะ เขียนคำว่าฉันเลยค่ะ ชออะนอ ฉัน หอเอะนอ เห็น นอโอกอ นก บออีนอ บิน ฉันเห็นนกบิน ต่อไปค่ะคำว่าศาสตร์ คุณครูอ้อมจะแต่งว่า ฉันสาดน้ำในวันสงกรานต์นะคะ อ่าฉัน ชออะนอฉัน ศาสตร์ สออาดอศาสตร์ น้ำ นออำนำไม้โท น้ำ ใน นอไอใน แล้วก็วัน วออะนอวัน สง สอโองอสง กราน กรออานอกลาน แล้วก็ต่อเต่ากรานด้วยนะคะ ฉันสาดน้ำในวันสงกรานต์ ต่อไปค่ะ ดออือดือไม้โทดื้อ อ่า แล้วเรียนจะแต่งประโยคว่าไงคะ คุณครูอ้อมนะคะ จะแต่งประโยคว่า ฉันไม่ใช่เด็กดื้อนะคะ อ่า เขียนเลยค่ะ ชออะนอฉัน มอไอไม่ไม่เอกไม่ ชอไอชัยไม่เอกใช่ ดอเอกอเด็ก ดออือดือไม้โท ดื้อ ฉันไม่ใช่เด็กดื้อ ต่อไปค่ะ คำว่า รออนอรอนไม้โท ร้อน ร้อนก็คืออากาศร้อนนะคะ อ่า เราจะแต่งประโยคว่าไงคะ วันนี้อากาศร้อนก็ได้นะคะ นักเรียนเขียนตามนะคะ วออะนอ วัน นออีนีไม้โทนี้ ออาอา กอาสอกาด รออนอรอนไม้โท ร้อน วันนี้อากาศร้อน ต่อไปค่ะ จากนั้นมาทำกิจกรรมที่สิบนะคะ เลือกคำเติมในช่องว่าง ข้อที่หนึ่ง ในวงเล็บ ขอเอาเขา ขอเอาเขาไม่เอกเข่า ขอเอาเขาไม้โท เข้า เป็นแผลที่หัว อ่าเราจะเติมได้ว่ายังไงคะนักเรียน อ่ะเขาเป็นแผล ที่หัว เข่า นะคะเก่งมากอ่ะเราเติมคำว่าเขาก่อนก็คือคำนี้ใช่ไหมคะ ขอเอาเขา เป็นแผลที่หัว เข่า เข่าไม้เอกหรือไม้โทคะ ใช่แล้วค่ะใช้ไม้เอกนะคะ เรียนก็เติมลงไปเลยค่ะ ขอเอาเขาไม้เอกเข่า ต่อไป ข้อที่สอง วงเล็บเปิด ขอไอไข ขอไอไขไม้เอกไข่ ขอไอไขไม้โทไข่ วงเล็บปิด แม่ครัวทำ ตุ๋นให้คน อ่าแม่ครัวทำอะไรคะนักเรียน ตุ๋น อ่าใช่แล้วค่ะไข่ตุ๋นนั่นเองนะคะนักเรียนก็เติมคำว่าไข่คำไหนคะนักเรียน อ่าใช่แล้วค่ะก็คือคำที่มีไม้เอกด้วยนะคะขอไอไข่ไม้เอกไข่ แม่ครัวทำไข่ตุ๋นให้คน คนอะไรคะ อ่ะคนไข้นะคะก็คือคำนี้ ขอไอไข่ ไม้โท ไข้ ต่อไปค่ะข้อที่สาม ชอเอือเชือ ชอเอือเชือไม้เอกเชื่อ ชอเอือเชือไม้โทเชื้อ ฉัน ว่า โรค อ่าฉัน ฉัน อะไรคะนักเรียน ฉัน อ่าคุณครูลืมข้างล่างนะคะต้องขออภัยด้วยอ่าฉัน ว่า โรคทำให้เกิดโรคต่างๆเอ๊ฉันอะไรคะนักเรียน ฉันเชื่อว่านะคะอ่ะฉันเชื่อก็คือชอเอือเชื่อ ไม้เอกเชื่อนะคะฉันเชื่อว่า โรคทำให้เกิดโรคต่างๆอะไรทำให้เกิดโรคต่างๆคะ เชื้อโรคนั่นเองนะคะคำว่าเชื้อใส่ไม้โทด้วยนะคะ สะกดว่าไงคะนักเรียน อ่าชอเอือเชื้อ ไม้โท เชื้อนะคะฉันเชื่อว่าเชื้อโรคทำให้เกิดโรคต่างๆต่อไปค่ะข้อที่สี่ ในวงเล็บเปิดสอเอือเสือ สอเอือเสือไม้เอกเสือ สอเอือเสือไม้โทเสื้อ วงเล็บปิด น้องสวม ลาย นั่งอยู่บน อ่า น้องเสือ น้องสวมอะไรคะนักเรียน น้องสวมเสื้อนะคะ นักเรียนก็เติมคำว่าเสื้อลงไปเลยค่ะ ซอเอือเสือไม้โท เสื้อ นะคะ ลาย ลายอะไรคะ ลายเสือนั่นเอง สะกดคำว่าเสือค่ะ สอเอือ เสือ น้องสวมเสื้อลายเสือ นั่งอยู่บน อ่า นั่งอยู่บนเสื่อนั่นเองนะคะ สะกดว่าไงคะนักเรียน ซอเอือเสือ ไม้เอกเสื่อ นะคะ ต่อไปเรามาทำกิจกรรมที่ สิบเอ็ด กันนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกมาที่หน้า เจ็ดสิบสาม นะคะ กิจกรรมที่ สิบเอ็ด เลือกคำเติมในช่องว่าง นักเรียนอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่ง จุดจุดจุด ตรงข้ามกับมาก อ่านวงเล็บเปิด นอองอนองไม้โท น้อง นออมอนอม ไม้โท น้อม นออยอนอย ไม้โท น้อย วงเล็บปิด เอ๊ะ อะไรนะตรงข้ามกับคำว่ามาก ก็คือ ใช้แล้วค่ะนักเรียนก็คือคำว่าน้อยนั่นเองค่ะ นักเรียนก็ขีดเส้นใต้แล้วก็นำคำว่าน้อยมาเติมตรงนี้นะคะ สะกดว่าไงเอ่ย นออยอนอย ไม้โท น้อย นะคะ ต่อไปข้อที่สอง ใบโบก จุดจุดจุด งวงลงในถังสี วงเล็บเปิด จออุนอจุน ไม้เอกจุน จออุมอจุม ไม้เอกจุ่ม จออุกอ จุก วงเล็บปิด เอ๊ะ ใบบุกใช้อะไรคะ ใช้งวงทำยังไงเอ่ยลงในถังสี ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือใช้ งวงจุ่มนั่นเองนะคะ ก็คือใช้จุ่มตัวนี้ สะกดว่าไงคะนักเรียน จออุมอจุมไม้เอกจุ่ม ต่อไปข้อที่สาม เด็กดู จุดจุดจุดจากโทรทัศน์ วงเล็บเปิด ขออายอ ขาย ขออาวอขาวไม้เอกข่าว ขออามอขาม ไม้โท ข้าม วงเล็บปิด เอ๊ะ เด็กดูอะไรคะจากโทรทัศน์ ใช้คำว่าอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ก็คือคำว่าข่าวนั่นเอง คำนี้นะคะ นักเรียนก็นำมาเติมตรงช่องว่างได้เลยค่ะ สะกดว่าไงคะ ขออาวอ ขาวไม้เอก ข่าว ต่อไปข้อที่สี่ จุดจุดจุด เป็นสัตว์ป่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์ วงเล็บเปิด รอแอกอ แร่ รอแอมอ แรม รอแอดอ แรด วงเล็บปิด เอ จากภาพน่าจะเป็นรูปอะไรดีคะนักเรียน สัตว์อะไรนะที่ใกล้จะสูญพันธุ์ อ่า ถูกต้องค่ะ ก็คือแรดนั่นเองนะคะ สังเกตจากภาพตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนก็เติมคำว่าแรดเลยค่ะ รอแอดอ แรด ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า จุดจุดจุด เป็นสถานที่ทำกิจกรรมทางศาสนา วงเล็บเปิด วอะงอ วัง วอะนอ วัน วอะดอ วัด วงเล็บปิด อืม สถานที่ที่ทำกิจกรรมทางศาสนา คือที่ไหนคะนักเรียน ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือวัดนั่นเองนะคะ คำนี้นักเรียนก็นำลงมาเติมได้เลยค่ะ สะกดว่าไงคะ วอะดอ วัด นะคะ เสร็จแล้วค่ะนักเรียนทั้ง สิบเอ็ด กิจกรรมนะคะ คุณครูอ้อมก็ขอฝากให้นักเรียนทำกิจกรรมให้แล้วเสร็จด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ